สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันค่ำคืนวันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกแปด ใกล้ๆสี่ทุ่มครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟัง หนึ่งเรื่องสำคัญพลาดไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องเป็นเรื่องที่อสมหลายท่านอาจไม่รู้ครับ มันเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องที่พลาดไม่ได้ก็คือ การส่งรายงานอสมหนึ่งครับ ต้องส่งผ่านแอปสมาร์ทอสมภายในไม่เกิน ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด จึงจะได้รับเงินค่าบริการ ซึ่งค่าบริการพี่น้องอสม สองพัน บาทครั้งต่อไป จะโอนวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ แต่ต้องส่งรายงานภายในไม่ช้ากว่า ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ ถ้าส่งรายงานอสมหนึ่งช้ากว่า ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด ไม่ได้รับเงินค่าบริการอสมนะครับ หลักการส่งรายงานอสมหนึ่งถ้ากรณีส่งเพื่อรับเงินค่าบริการอสมนั้น ส่งเพียงเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ โดย โดยเขากำหนดให้ส่งวันที่ ยี่สิบห้า ของของทุกเดือน แต่เนื่องจากวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือนถ้าไปส่งพร้อมกันทั้งหมด อาจมีปัญหาแอปล่มและส่งไม่ได้ ก็จะทำให้พี่น้องอสมไม่ได้รับเงินค่าบริการ เพราะว่าถ้าวันที่ ยี่สิบห้า ส่งไม่ได้ ก็ต้องไปส่งวันที่ ยี่สิบหก ก็เลยเวลาไปแล้วส่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเผื่อๆให้พี่น้องอสมไว้ว่าบางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็แนะนำว่าให้ส่งได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ได้ทำนองนี้นะครับ นี่ก็คือการส่งรายงานอสมหนึ่งนะครับ ก็ส่วนการส่งรายงานอสมหนึ่งพร้อมรายงานลูกน้ำยุงลายที่มีการส่งทุกวันศุกร์ก่อนหน้านี้นั้น คือการส่งที่ยังไม่ใกล้วันที่ ยี่สิบห้า นั้นนะครับ อันนั้นเป็นการส่งรายงานอสมหนึ่งกับรายงานลูกน้ำยุงลายนี่ทุกวันศุกร์ตามปกติตามระบบของแอปสมาร์ทอสมส่วนนั้นไม่เอามานับเป็นเขาไม่เอาเอามานับเป็นเอาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจะไม่หยิบมารับรองให้ให้ได้รับเงินค่าบริการนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขาจะหยิบรายงานอสมหนึ่งที่พี่น้องอสมส่งเนี่ยเพียงเดือนละหนึ่งครั้งเขาจะหยิบเอาช่วงใครที่ส่งใกล้ๆวันที่ยี่สิบห้านี่ครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าทำนองนี้นะครับเขาจะเอาเขาจะเอาไปรับรองเพื่อเพื่อยืนยันว่าท่านส่งรายงานอสมหนึ่งแล้วจะได้รับเงินค่าบริการต่อไป ส่วนการส่งก่อนหน้านี้ไม่นับ ไม่นับว่าเป็นการส่งเพื่อรับเงินค่าบริการ แต่เป็นการนับว่าเป็นการส่งรายงานตามระบบของแอปสมาร์ทอสมนะครับที่มีให้มีการส่งลูกน้ำยุงลายทุกวันศุกร์และอสมหนึ่งทุกวันศุกร์ส่งก่อนหน้านี้เป็นการส่งตามระบบแอปสมาร์ทอสมแต่ส่งเพื่อรับเงินค่าบริการนั้นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขาจะหยิบไปรับรองเพื่อให้รับเงินค่าบริการนั้น การเป็นการส่งใกล้ๆวันที่ยี่สิบห้าของทุกเดือนนะครับอ้าวขณะนี้ก็ยี่สิบสามกันยายนแล้วใครยังไม่ส่งต้องรีบส่งนะครับ ส่งรายงานอสมหนึ่งผ่านแอปสมาร์ทอสมภายในไม่เกินยี่สิบห้ากันยายนหกแปดจึงจะได้เงินสิบห้าตุลาคมสองห้าหกแปด สองพัน บาทนะครับ ต่อไปครับเป็นเรื่องที่อสมหลายท่านอาจไม่รู้ครับก็คืออย่างนี้นะครับ คลิป คลิปทางช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นของช่องใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีการเผยแพร่โพสต์ไปแล้วทาง YouTube นี่คลิปจะอยู่ในระบบ YouTube ตลอดไป อาจจะโพสต์มาแล้ว ห้าปีสิบปีที่แล้ว คนก็จะเห็นคลิปนั้นอยู่นะครับยกตัวอย่างเพลงของมนแคนแก่นคูนนี่เอาเพลงดังๆเมื่อแปดปีที่แล้วเพลงดังๆเมื่อสิบปีที่แล้วถ้าพิมพ์ค้นหาชื่อเพลงนั้นในระบบ YouTube มันก็ยังเด้งขึ้นมาให้เราเห็นได้ดูได้นั่นแสดงว่าคลิปทุกคลิปนะครับ ที่มีการเผยแพร่ทาง YouTube ไปแล้วคลิปจะอยู่ในระบบ YouTube ตลอดไป นะ คลิปของช่องเราก็เหมือนกันนะครับคลิปตั้งแต่สองปีสามปีที่แล้วห้าปีที่แล้วมันยังโผล่มามาให้โผล่มาให้คนเห็นแล้วก็มีพี่น้องอสมบางท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่าเอ้า ทำไมเอาเรื่องเก่าตั้งแต่หลายปีที่แล้วมาโพสต์อีกทำนองนี้ครับอันนั้นเราไม่ได้เอามาโพสต์อีกนะครับคลิปเวลาเราเผยแพร่ไปแล้วมันอยู่ในระบบ YouTube ตลอดไปซึ่งคลิปของช่องเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากี่พันคลิปแล้วนะครับนับตั้งแต่ตั้งช่อง YouTube มานี่ หลายปีมาแล้วคลิปได้ คลิปตั้งแต่คลิปแรกที่เผยแพร่ไปทาง YouTube จนถึงคลิปล่าสุดก็คือคลิปนี้นี่มันก็ยังอยู่ในระบบ YouTube ตลอดไปเพราะนั้นเวลาดูคลิปเนี่ยต้องศึกษารายละเอียดดูเอาเองว่าคลิปไหนเป็นคลิปใหม่คลิปเก่านะครับ ซึ่งวิธีดูว่าคลิปไหนเป็นคลิปใหม่คลิปเก่าก็จะมาบอกวิธีดูดังนี้ครับ นี่ยกตัวอย่างคลิปของช่องเราเองนะครับคลิปนี้มีชื่อว่า ชื่อคลิปจะอยู่ใต้คลิปนะครับพอเวลาเรากดเข้าไปใน YouTube นี่ถ้าเราเห็นหน้าปกคลิปเป็นแบบนี้นะครับเอายกตัวอย่างคลิปชื่อนี้ผู้สูงอายุมีบัตรคนจนรับเงินพิเศษแปดร้อยพรุ่งนี้สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันนี้คือหน้าปกคลิปครับส่วนที่ใต้ใต้หน้าปกคลิปนี่ถ้าเรายังไม่ได้กดดูนี่ถ้าเรายังไม่เอามือไปกดตรงหน้าปกคลิปเพื่อดูรายละเอียดในคลิปนี่เพื่อฟังคลิปหรือดูคลิปนี่ ใต้คลิปมันจะมีชื่อคลิปเห็นไหมครับชื่อคลิปจะเป็นตัวหนังสือแบบนี้ ทีนี้ที่ใต้ตัวหนังสือชื่อคลิปเนี่ยมันจะ มียอดการดู คือนับตั้งแต่เราเผยแพร่คลิปนี้ไปจนถึงท่านไปเห็นเนี่ยมันมีคนดูแล้วกี่คนมันจะอยู่ตรงนี้และต่อมา หลังจากการดู ห้าจุดสามพัน ครั้งแล้วนี่ ต่อมาเขาจะบอกว่าแปดวันที่แล้วอันนี้ก็หมายความว่า ถ้าเราไปเห็นคลิปวันไหนมันขึ้นว่าแปดวันที่แล้วก็แสดงว่าคลิปนี้ เผยแพร่ YouTube มาแล้วแปดวัน นับจนมาถึงวันที่เราเห็นเป็นวันที่แปดนะฮะ ถ้าเราไปดูช้ากว่านั้นอีกมันก็จะกลายเป็นเก้าวันที่แล้วดูช้ากว่านั้นอีกมันก็จะเป็นสิบวันที่แล้วนะครับ ปีหน้าจึงดูตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น ยอดคนดูก็จะเพิ่มขึ้นถ้ามีคนดูมากขึ้นกว่านี้ ตรงนี้เคยเป็นแปดวันที่แล้วถ้าปีหน้ามาดูใหม่ตัวนี้มันจะกลายเป็นหนึ่งปีที่แล้วทำนองนี้ครับดูตรงนี้ก็จะทราบว่า คลิปไหนใหม่ไหนเก่านะครับ ถ้าจากคลิปนี้ก็จะเห็นได้ว่าคลิปนี้ใหม่อยู่เพิ่งแปดวันนะทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าวันไหนเป็นวันที่เผยแพร่คลิปลงไปทาง YouTube ก็เอามือไปกดที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับนี่ตามลูกศรชี้นี่เอามือกดที่ตัวหนังสือคำว่าเพิ่มเติมปุ๊บนะครับ พอกดที่คำว่าเพิ่มเติม ปุ๊บเลยนี่นะครับ ด้านล่างของคลิปนี้นี่ มันจะมีคำอธิบายคลิปโผล่ขึ้นมา แล้วก็มันจะบอกวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปนี่อยู่ตรงนี้ครับวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปก็คือสิบห้ากันยายนสองพันยี่สิบห้า แต่ถ้าเรา เราทำวิธีเดียวกันนี่แหละ ทำวิธีเดียวกันนี้ก็คือไปดูคลิปช่องไหนก็ได้ นะที่ใต้ชื่อคลิปเขา แล้วก็ไปกด ที่ใต้ชื่อคลิปที่มีคำว่า กดคำว่าเพิ่มเติมอยู่ใต้ชื่อคลิปนะครับไปดูของคลิปใดก็ได้นะครับกดคำว่าเพิ่มเติมปั๊บปั๊บก็จะเห็นวันเดือนปีที่เขาเผยแพร่คลิปวันแรกอยู่ตรงนี้ ถ้าวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปนี้ เป็นวันที่เท่าไหร่ปีไหนก็นั่นแหละคลิปนั้นเริ่มเผยแพร่มาตั้งแต่ปีนั้นนะครับยกตัวอย่างคลิปนี้ก็เริ่มเผยแพร่สิบห้ากันยา สองพันห้าร้อย หกสิบแปดนี่เองสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือสองพันยี่สิบห้านะครับ ถ้าเราไปดูคลิปไหนแล้วเห็นวันเดือนปีที่เขาอยู่ตรงนี้มันเป็นสักหนึ่งมกราคมสองพันสิบเก้าอย่างนี้ก็แสดงว่าคลิปนั้นหลายปีมาแล้วตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าโน่นนะครับทำนองนี้นะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่เรานำมาบอกพี่น้องอสม วันนี้ก็คงจะทำให้หลายท่าน ทราบในสิ่งที่ไม่รู้แล้วนะครับว่าคลิปที่เผยแพร่ไปแล้วมันอยู่ในระบบ YouTube ตลอดไปวันนี้คืนดีคลิปเก่าตั้งแต่ห้าปีสิบปีที่แล้วมันก็ลอยมาให้คนเห็น คนเห็นชื่อคลิปน่าสนใจก็กดไปดูพอกดไปดูเสร็จมันเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่ห้าปีที่แล้วก็มาด่าเจ้าของช่องไม่ได้นะครับต้องไปฝึกดูว่าคลิปนั้นมันเก่าแค่ไหนเขาเผยแพร่ตั้งแต่ปีไหนนะครับเพราะว่าคลิปที่เผยแพร่ไปแล้วใน YouTube มันอยู่ใน YouTube ตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ